สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Channel นะคะ อ่าก็ตอนนี้นะคะใช้คำว่ามีพี่ๆหลายๆคนนะคะที่อยากที่จะเริ่มลงทุน แต่ไม่รู้นะคะว่าเราควรจะลงทุนแบบไหนดีนะคะ อย่างถ้าในตลาดทองเองเนี่ยก็มีหลายแบบมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งเนาะหรือว่าการเทรดทองนะคะกองทุนก็มีหลากหลายมากเลยใช่ไหมแต่อะไรนะคะที่เหมาะกับเรามากที่สุด และตอบโจทย์เรามากที่สุด เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักนะคะ แล้วก็อธิบายให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นภาษาหมูปิ้งหมูปิ้งเลยนะคะโหแค่พูดก็หิวแล้วเอ๊ะไม่ใช่นะคะอ่ะไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่คนทั่วโลกนะคะให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่นะคะ หรือว่านักลงทุนรายย่อยนะคะ ก็ต่างให้ความสนใจกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าตัวของทองคำเนี่ยใช้คำว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ หลายๆคนก็ยังเลือกที่จะซื้อทองอยู่ดี รูปแบบการลงทุนทองคำเนี่ยมีด้วยกัน สาม อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือทองรูปพรรณนะคะ หรือว่าทองแท่งนั่นเอง เหมาะกับคนที่อยากจะถือครองนะคะ หรือว่าเก็บไว้เป็นสินทรัพย์นั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะในเรื่องของค่ากำเหน็จนะคะ หรือว่าค่าดูแลรักษาเนาะทุกคน เพราะว่าในอนาคตนะคะ เวลาเราเก็บอ่าไม่ว่าถ้าเป็นทองรูปพรรณนะกันนะคะ ถ้าเป็นทองรูปพรรณเนี่ย เวลาเราเก็บไว้นานๆเนาะ หรือบางคนนะคะมีการหยิบออกมาใส่บ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเสื่อมของเขาด้วย แต่ถ้าเป็นทองแท่งนะคะ ก็จะมีค่าเสื่อมที่น้อยลงนะคะ มูลค่าก็จะไม่ได้ไม่ได้ตกมากนะคะ ก็จะไปตามราคาของทองในณปัจจุบันนั่นเอง อย่างที่สองก็คือกองทุนทองคำนั่นเอง เหมาะกับคนที่ไม่อยากที่จะถือทองเก็บไว้นะคะ แต่สามารถที่จะซื้อขายได้นะคะ ผ่านตลาดหุ้น อย่างสุดท้ายนะคะคือการเทรดทองนะคะ หรือว่า Gold Future นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าในข้อสุดท้ายนี้นะคะสำหรับเมย์เนี่ยจะเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการเรียนรู้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้วิเคราะห์กราฟได้ เพราะสำหรับการเทรดทองคำเนี่ยทุกคนสามารถเก็งกำไรนะคะ ได้ทั้งฝั่งของขาขึ้นแล้วก็ขาลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้สามารถเก็งกำไรนะคะ หรือว่าทำกำไรจากตลาดนี้ได้สำหรับนักลงทุนบางรายเนี่ยก็ลงทุนหลายตลาดนะคะ ไม่ใช่แค่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นนะคะ เราเนี่ยมีการซื้อทองคำเก็บไว้นะคะ เพื่อเก็งกำไรระยะยาว แต่ก็มีการเทรดนะคะใน Gold Future ด้วย เพื่อที่จะทำกำไรนะคะ หรือว่าทำ Cash Flow เนาะนะคะ ต่อวัน ก็ได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่เป้าหมายของแต่ละคนเลย และตอนนี้ทุกคนเทรดตลาดไหนกันอยู่คะ แล้วเทรดเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะเข้าไปกดไลค์ให้ทุกคอมเมนต์เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเมย์จะเอาอะไรมาฝากทุกคนอีกบ้างนะคะ ก็ติดตามกันไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะในคลิปหน้า บ๊ายบาย